ขอต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรในการผลิตผลงานของบริษัท HI-END Entertainment เมนเมนเมนใช่ไหมวะ มี Entertainment ไหม
ไม่มี
อ๋อไม่มี บริษัท hi-end วันนี้คลิปของเราเป็นรีวิวโต๊ะทำงานของแต่ละคนคือผมจะบอกว่า อี พี แรกมีแค่ส่วนนี้ และเราเพิ่มเติมเป็นส่วนนู้นแต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดู มาอัปเดตกันดีกว่าว่าพนักงานแต่ละคนเนี่ยมีใครออกมีใครเข้ามีใครหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาหลายต่อทศวรรษแล้ววันนี้เราเริ่มจากโต๊ะแรกดีกว่าแบบไปรวดเร็วนะเพราะว่ามันเยอะมากจาก อี พี แรกมีแค่ตรงนี้โอเคไอเสียงใครวะเสียงอะไรวะอุ้ยเฟีย โอ้อะไรเสียงดังเสียงดังแป๊บนึงขอถ่ายคลิปแป๊บนึงโอ้กูก็ลืมกินข้าวก็คือ ผมเพิ่งตื่นทุกคนก็เลยกินไปด้วยถ่ายไปด้วยเลยแล้วกันวันนี้ ขอเสียงดังแป๊บนึงได้ไหมมาเฟีย นิดเดียวขอประมาณชั่วโมงนึงโอเคไหม โอเค โอเคไหม โอเคโอเคมาต่อของเราดีกว่าฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก่อนดีกว่าฝั่งนี้เป็นของอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นของช่องของมิสเตอร์แปะทั้งหมดเลยตั้งแต่ตัดต่อเขาเนี่ยมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อยตั้งแต่ตัดต่อเขาปุ๊บแล้วก็อันนี้ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะของมิสเตอร์แปะและที่สำคัญนะทุกคนสงสัยมิสเตอร์แปะซ่อนเลขาเขาไว้ที่ไหนนี่ครับข้างๆเขาเลยนะนี่เลขามิสเตอร์แปะครับโอ้โหเอาไว้เคียงข้างกายเพื่อเป็นแรงในการทำงานในแต่ละวันวันนี้เขาไปไหน เขาไปไหนแล้ว
ไปไหนอะ
อย่าว่า ทิ้งเลขาสุดสวยไว้กับผมแบบนี้มิสเตอร์แปะคุณโดนแน่ มึงทิ้งสาวไว้ในสตูคนเดียวและคุณไปไหน เฟีย แป๊บเดียว
Tung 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 sahur.
โอเคอันนี้ก็จะเป็นอ่าโซนของช่องมิสเตอร์แปะอันนี้ก็เป็นโซนว้าย ตก เล็บเกือบดิ้นตา
อ้าว
โอเค เดี๋ยวไปหาโซนของช่องตาต้าก็มีอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวไปอีกทีนึง
อะไร
ไปมึงไปก่อนไปก่อน
อะไรผมจะไปอยู่ข้างบน
อ๋ออยู่ผมเอาไปเต้
ทำไมพี่จะทำอะไร
ไอ้มารีวิวเฉยๆมารีวิวโต๊ะไม่มีอะไร
คอนเทนต์พี่ไม่มีอีกแล้วเหรอ
อะไม่มีกูเพิ่งตื่นเลยเนี่ยข้าวกูยังไม่ได้กินไปไปเดี๋ยวกูตามไปโอเคฝั่งนี้ก็จะโอ้หลายหลากหลายมากตรงนี้จะเป็นช่องใครบ้างวะอันนี้เป็นช่องของเมพิงอันนี้เป็นช่องของผมเองมิสเตอร์ปื๊ดตอนแรกมีสองคนนะปกติช่องอื่นเขาจะพัฒนาขึ้นแบบขึ้นเรื่อยๆมีพนักงานเพิ่มขึ้นอะไรนะ
สามคนสี่คนไปเรื่อยๆคือช่องอื่นคืออย่างช่องพี่เจคือตอนนี้มีประมาณสี่คนได้
เออแบบ
จากคนเดียวสองคนอ่ะ
เออเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมีเงินจ้างขึ้นเรื่อยๆยิ่งทำยิ่งแบบรุ่งเรืองของกูยิ่งทำยิ่งลดยิ่งทำยิ่งลด
ถูก
ตอนแรกมีสองคนตอนแรกมีสามคนด้วยซ้ำใช่ไหมตอนแรกมีสามคนอ่ะไอ้พลอยอ่ะไอ้พลอยออกไปปึ๊บแป๊บซี่อ่ะตอนนี้แป๊บซี่ออกไปแล้วก็ไปทำงานกับครอบครัวนู่นนั่นตอนนี้เหลือตากล้องผมคนเดียวแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนของผมตัดต่อผมแล้วก็เอามาฝั่งนี้อันนี้ก็ที่เดิมจะมี พี่ก๊อตอันนี้ก็เป็นผมตอนแรกอันนี้เป็นไอ้บอส จำได้ไหม อี พี แรกตรงนี้โซนนี้จะเป็นแบบเราสามคนเลยเกาะแน่นเหนียวอบอุ่นเลยนั่งด้วยกันสามคนตรงนี้ปุ๊บตอนนี้เหลือแค่ผมกับพี่ก๊อตเพราะว่าไอ้บอส ไปคุมตัดต่ออยู่ฝั่งโน้นอ่าเดี๋ยวพาไปดูว่ามันนั่งตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็มาฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นตัดต่อของพี่ก๊อตอันนี้พี่ก๊อตจะนั่งฝั่งนี้แล้วตัดต่อพี่ก๊อตจะนั่งฝั่งนี้อันนี้ก็คนนึงอันนี้ก็คนนึงพี่ก๊อตมีตัดต่อสองคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นไอ้สองเด็กปั้นตอนนี้กำลังตัดต่อตอนนี้ยังไม่มีตัดต่อของตัวเองถูกไหม
ใช่ต้องช่วยตัวเองไปก่อน
เออต้องช่วยใช้คำว่าอ่า ทำด้วยตัวเองไปก่อนดีกว่า เออเอาแบบเปลี่ยนคำนิดนึง
โอเคทำด้วยตัวเองไปก่อนอ่า
ครับอ่าเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มไง
ใช
เราเพิ่ง่เริ่มเราก็ต้องฝึกฝนไปก่อน
ใช่
อนาคตค่อยว่ากันอันนี้ก็ตัดต่อเองนะอันนี้เขาทำปกเองตัดต่อเองอ่ะดูดูดิอันนี้แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าโอเค ให้เห็นแค่นี้ตัดต่อเองอันนี้ก็เป็นเด็กฝึกงานช่องผมด้วยนะไม่มีตังค์จ้างเขาก็เลยรับเด็กฝึกงานมาเพราะว่าเด็กฝึกงานไม่ต้องเสียตังค์ไงผมก็เลยแบบเขาเรียกเหลี่ยม <laughs> เหลี่ยมตอนแรกจะรับตั้งยี่สิบคนพี่บอกว่าเออไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวอันนี้ก็เป็นเด็กฝึกงานอันนี้โต๊ะเด็กฝึกงานอันนี้ก็เป็นเก้าอี้นวดนู่นนี่นั่นอันนี้ก็เป็นห้องพี่อู๋เหมือนเดิมตอนนี้พี่อู๋ไปนอนอยู่เราเสียงดังได้โอเคอันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกฝ่ายอะไร
เลขา
ฝ่ายเลขาพี่อู๋นี่อันนี้คือของพี่อู๋หมดเลยเลขาพี่อู๋ในเรื่องของธุรกิจนู่นนั่นของพี่อู๋อันนี้ก็เป็นฝ่ายนั้นไปแล้วก็มาห้องนี้เลยอย่างรวดเร็วเร็วไปไหมวะ
เร็วไปหน่อย
เร็วเกินกูเร็วไปไหมโอเคย้อนกลับไปสักนิดนึง มาดูโต๊ะมิสเตอร์แป๊ะดีกว่าว่าโต๊ะเขามีอะไรบ้าง อ่ะอย่างแรกที่ผมเห็นเงินเก็บก่อนเก็บก่อนเงินสามสิบบาทมิสเตอร์แป๊ะขอนะโอเคสามสิบบาทได้ค่าข้าวแล้วกูโอเค มิสเตอร์ นี่แล้วก็น้ำอ่าช่วงนี้โอเคมีน้ำกินน้ำแดงของเขาแล้วก็มีอะไรอีกช่องมิสเตอร์แป๊ะอันนี้ก็ตอนนี้ก็ผลิตอะไรของเขาไม่รู้นะก็มีแบบอะไรเยอะไปหมดสายไฟสายอะไรก็เป็นโต๊ะโต๊ะสำหรับนักประดิษฐ์ของเรานั่นแหละแล้วข้างหลังข้างหลังก็ไม่มีอะไรนี่มึงพกแป้งไว้ทำไมเนี่ย แป๊ะ มึงพกแป้งซากุระไว้ทำไมอ่ะเดี๋ยวนะปกติคนเราอ่ะก็มีห้องส่วนตัวอะไรเงี้ยมีอะไรส่วนตัวก็พวกเครื่องแป้งพวกอะไรเงี้ยก็จะไว้ในห้อง มึงเอาไว้หน้าโต๊ะคอมทำไมวะ มึงทาอะไรอ่ะอ๋อกลัวแอะกลัวเต่าออกอะไรก็เลยต้องทาไว้ ไปต่อโต๊ะไหนอีกมาโต๊ะพี่ก๊อตดีกว่าโอเค มาโต๊ะพี่ก๊อตก็จะมีอะไรมากอันนี้ก็จะเป็นขยะ อ่าโต๊ะพี่ก๊อตมีขยะแล้วนะหนึ่งเรามาดูกันว่าโต๊ะใครในสตูที่ขยะเยอะที่สุดอ่าอันนี้โต๊ะพี่ก๊อตขยะหนึ่งชิ้นแล้วมีอะไรไหมมีขวดขวดน้ำอ่ะก็เป็นขยะสองชิ้นโต๊ะพี่ก๊อตอะโต๊ะแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันไปอย่างมิสเตอร์แปะเขาเป็นช่างผลิตนู่นนี่นั่นเขาก็จะมีสายไฟมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดส่วนของพี่ก๊อตเขาก็เป็นสายแบบว่าเมื่อก่อนเป็นตัดต่อเมื่อก่อนเป็นตากล้องเขาจะมีกล้องมีไฟมีอะไรตกแต่งของเขาไปสายแฟชั่นด้วยอะไรอย่างงี้มีกาแฟส่วนตัวด้วยนะดูที่ทำกาแฟ เป็นไง คือของเขาจะเป็นแบบอเนกประสงค์มากๆคือคนอื่นถ้าเวลาหิวน้ำหิวกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกไปซื้อไปข้างนอกแต่พี่ก๊อตคือแบบว่ามีครบครันสะดวกสบายโต๊ะพี่ก๊อตนี่คือสุดยอดส่วนโต๊ะผม ผมเห็นคลิปหนึ่งของไอ้หนูไอ้บอสยืนด่ากูตรงนี้เลยตอนนั้นกูไม่อยู่ใช่ไหม มันยืนด่าพี่
ใช่ก็มันสกปรกจริง
ผมแบบใช้ชีวิตแบบอึดอัด คนสกปรกนั่งข้างผมไม่ชอบ
เหี้ยสกปรกมากญี่ปุ่น
ฝุ่นเยอะมากไม่เคยทำความสะอาดสักครั้ง
มันก็สกปรกกันแหละเราไม่ค่อยได้เข้าสตูช่วงนี้มันก็แบบมีฝุ่นอะไรบ้างแต่กูตังเหงียดใจอยู่อย่างเดียวโต๊ะอื่นมันก็สกปรกเหมือนกูอะแต่ทำไมมันด่าแค่โต๊ะกูแค่นั้นเอง
อ๋อ
มันมีอะไรคาใจกูแค่นั้นอะเออ ก็นี่แหละคือโต๊ะผมก็ไม่มีอะไรมากก็ส่วนมากก็จะเป็นของที่ เอฟ ซี ให้มาแล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าเอาไว้เล่นคอนเทนต์เล่น challenge อะไรก็ว่าไปตามนั้น โอเคโต๊ะผมก็ไม่มีอะไรอันนี้โต๊ะเอ้ย ตกใจงูกูตกใจทุกวันใช่ไหม ไอ้งูเนี่ยมันอยู่มาประมาณเกือบเดือนละ กูมานั่งอะไรกูตกใจมันทุกครั้งเลยแล้วกูก็ไม่เคยเอาออกเลย
แล้วนี่เสียงโรคหัวใจกำเริบไปนะ
อะเสี่ยงมากอันนี้เพราะไอ้เพราะไอ้ตัวนี้แหละที่เป็นให้กูเป็นโรคหัวใจทุกวันเนี้ยไอ้งูปลอมตัวเนี้ยโอเคไม่รู้ใครมาวางไว้เดี๋ยวก็จะมีตุ๊กแกมีอะไรบ้างคือประเด็นคือแบบคนในตัวก็รู้ว่ากูเป็นมีโรคหัวใจก็จะมีเอาตุ๊กแกมาวางไว้บ้างมีเอางูมาวางไว้บ้างมีเอาอะไรที่แบบผมกลัวมาวางไว้บ้าง
เจอ อืม
คือมึงต้องการให้กูตายเพราะมึงอ่ะใช่ไปต่อเลยเดี๋ยวขอกินคำหนึ่งก่อนแล้วจะวางแล้วกูถือนานกูไม่ได้กินสักคำเนี่ย อืม อืมโอเค ไปกันต่อมาโต๊ะศูนย์สองไอ้สอง
ไม่ค่อยอยากให้ดูเท่าไหร่
มา เมื่อกี้ด่าปี้ว่าโต๊ะสกปรกโต๊ะเลอะเอะน้อยนั่นไหนของตัวเองมีอะไรบ้างอันนี้ เงินนะอ่ะพี่ขอ
เดี๋ยวอันนี้เงินพี่หนูอันนี้เงินพี่หนู
ฮะอะไร ก็สิ้นเดือนแล้วอ่ะกูก็ต้องหาทาง
อันนี้ก็ไม่
เอาชีวิตรอดละ
ไม่มีเหมือนกันระวังไว้วางไว้เออ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะให้รีวิวบ้างว่าโต๊ะตัวเองมีอะไรบ้างมีอะไรยังไง
มียาแก้แพ้
อ่ะ
ตอนนี้มียาแก้แพ้เพราะว่าเป็นภูมิแพ้บ่อย
อือฮะ
แล้วก็มีมาม่า
มันมีมาก
สิ้นเดือนแล้วก็งี้แหละมันก็ต้องก็ต้องกินอันนี้หน่อยนะ
อืม เมื่อก่อนตอนเงินเดือนออกแต่ละคนก็จะมีแบบ เค เอฟ ซี ตั้งไว้น้ำอะไรเต็มไปหมดหลังๆก็จะมีน้ำเปล่าขวดห้าบาทบ้างแล้วก็มาม่าบ้างอะไรก็เออเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ไม่มี
อ่ะก็จะตกแต่งอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นกระปุกกระเป๋าอะไรก็ว่าไปแล้วก็โอ้โต๊ะก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
ใช่
โต๊ะก็มีประมาณนี้
มันมีตุ๊กตาหน้าพี่เจ๊กตอนนั้น
นี่ ฝุ่นฮะ ฝุ่นครับผมโต๊ะผมก็อยู่ข้างๆข้างหลังมันโต๊ะผมอ่ะโต๊ะผมยอมรับว่ามีฝุ่นเหมือนกัน โต๊ะผมยอมรับว่ามีฝุ่น โอเค แต่ว่าโต๊ะมันก็มีด้วยทำไมไอ้บอสถึงยืนด่าแต่โต๊ะกู
เอ้าก็โต๊ะพี่อ่ะนั่งข้างๆพี่บอสไงแล้วพี่บอสเขาเป็นภูมิแพ้
อ๋ออ๋อมันเลยหนีพี่ไปนู่น
ใช่
โอเคไป โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรละ
ก็มีประมาณนี้อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นโซนอันนี้พูดไปแล้วไฮโยเจลลี่นู่นนั่นวางไว้โอเค
ไม่มีโต๊ะเต้นะ
อ่ะโตเต้เอาโตเต้เต้อยู่มาวะอ่ะเต้ไม่อยู่อย่าเก้เดี๋ยวนะเต้เต้กูพกปืนสามสี่กระบอกเลยนะเต้เต้โคตรตึงไอ้เหี้ย โตเต้มันสะอาดกว่าโต๊ะกูอีก โต๊ะไอ้เต้มันก็สะอาดเลยดูดิมันแบบเก็บเป็นแบบเป็นที่เป็นทางเรียบร้อยมากเลยอ่ะเออเอาไปประมาณนี้โตเต้อันนี้ก็จะนั่งทำงานของเขาไป เต้นั่งทำงานนะแต่ว่าทุกวันเลยนะจะเห็นไอ้เต้ตะโกนเอาดิไอ้ที่เขาไปดิมึงจะเข้าไปดิเนี่ยเนี่ยสาย
เสียงดังโอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งเอ้ยอย่าไปนู่นก่อนเดี๋ยวกูไม่มีใครพูดด้วย
แป๊บนึง เสียงดัง
ฮะ
ทำงานกันเนี่ย
อ๋อไอ้เต้เสียงดังเล่นเกม
มึงเนี่ย
เออ จะให้กูกระซิบเหรอว่าแบบอ๋อตรงนี้นะครับเป็นโต๊ะของคนนี้ หรอ
เอ้า
เฮ้ยไอ้นี่นี่เออมึง
อะไรอันนี้คือถ่ายรีวิวอีกแล้ว
เออมึง นี่นี่มึงมาพอดีเลยมึงมึงมาพอดีเลย
นะเฟก
นี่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 
เฟก
อะไรไม่กูถามก่อนกูเห็นคลิปไอ้หนุ่มม่วงมึงยืนด่างมาตรงนี้เลย
อ่ะ เอามาจริง
เออ
สกปรก
ไอ้ยะไอ้โต๊ะไอ้ต๋องก็มีฝุ่นอ่ะพี่ก๊อฟก็มีฝุ่นแต่ทำไมมึงด่าแค่โต๊ะกู
มันแอบเช็ด
มึงเนี่ยมันแอบเช็ดไม่ได้แอบ
อุ้ยเนี่ยแล้วอี
ไม่ได้แอบเช็ด
อี
เห็นไหมเออ
แล้วอื่นกามด้วยนะคิดอะไรกับพิงค์เนี่ย
ไม่ใช่
คิดอะไรกับพิงค์หรือเปล่าเนี่ย
โปกเอาเป็นโปกก็แบบเออเห็นมันได้ดีอะไรเงี้ยก็เลยใส่ไว้ประมาณนี้
อ๋อ อะไรเนี่ย แล้วอะไรอันนี้รีวิวโต๊ะเหรอ
รีวิวโต๊ะ อี พี สอง
คือปกติผมจะนั่งตรงนี้
อ้าวทำไมคุณถึงไปนู่นถามหน่อย
ผมย้ายไปนู่นเพราะว่าผมไปคุยกับตัดต่อใหม่ทีมงานมา
อ่าไม่ใช่เพราะว่ารังเกียจอะไรผมนะ
ส่วนหนึ่ง
ก็ไม่เดินมามา
ไม่รู้อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
มันคุยกันได้เรื่องแค่นี้แต่อันเนี้ยผมไปคุยกับเขาฝั่งนู้นจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมา
อ่าก็ อ่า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 
เป็นทีมงานใหม่ของพี่โอจริงๆจะมีคอมพิวเตอร์มีของต่างๆอันนี้ยกไปกลับไป
อืมตอนนี้วันนี้ อืม จะมีโอกาสกลับมาหาพี่ไหม
บ้าน
มีไหมมีโอกาสอีกไหมเพราะว่าพี่เหงามากเลยพี่คิดถึงอ่ะแบบไม่มีคนแบบพูดด้วยไม่มีคนแบบ
อาจอาจจะอาจจะ
หรือกูต้องไปเดินไปง้อมึงไหมหรือยัง
อาจจะอาจ อาจจะไม่กลับมาตรงนี้แล้วก็ได้ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ถ้าเกิดฝั่งนั้นอ่ะถ้าเกิดมีทีมงานเพิ่มขึ้นอะไรก็จะให้ทีมงานอยู่ตรงนู้น
อ่า ก็คือไปช่วยฝั่งนู้นก่อนช่วงนี้
ใช่ คือไปไปไปคุยกับเขาเฉยๆเรื่องแบบบางเรื่อง เฉยๆ
คืออะไรวะ
บางทีก็ไปนอน
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อคือมึงอยู่นู้นสบายใจ
<laughs> ที่บอกว่าไปคุมตัดต่อผมไม่ได้ไปคุมครับสภาพผมยังเออเหลือเออแดกอยู่เลยแต่คือที่ผมไปตรงนั้นอ่ะแบบว่าต้องไปคุยกับเขาเรื่องแบบว่าการตัดต่อนิดหน่อย
อ่า อืม
ใช่ก็ไปช่วยกันจะได้เดินไปมาแต่ส่วนตรงเนี้ยก็ยังเป็นโต๊ะผมเหมือนเดิมแต่ป้าก็มานอนตรงนี้
อ่า ก็ใช่ <laughs> กูได้คุยกับป๊าจะไม่รู้จะมีเรื่องอะไรคุยแล้วตอนเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ของของผมแต่ว่าพี่ก๊อตเขาเอามาฝากไว้ก็จะมีอันนี้ขวดน้ำใครวะอันนี้ขวดน่าจะขวดน้ำพี่ตั้งแต่ตอนที่ผมย้ายไปวันแรกๆแล้วพี่ก็ไม่เอาไปทิ้งที
อ่า ก็เป็นยังกินไม่หมดเลย
นี่
ไม่กินนี่
อันนี้น่าจะของป้า
มึงไม่ต้องมาใช้น้ำเสียงแบบเบานุ่มนวลอะไรทั้งนั้นมึงหน้ากล้องไม่ต้องมาใช้น้ำเสียงแบบเบานุ่มนวลอันนี้ของพี่อันนั้นเก็บใช้น้ำเสียงจริงๆเนี่ยมึงคุยกับกูไม่มีกล้องอ่ะ
อันนี้ของป้า อ่ะ ก็อย่างนี้กูคุยอย่างนี้
มึงด่ากูยังไงเอามึงให้คนดูรู้
ไอ้มันก็ปอก
เนี่ยแต่นะ นี่มันอย่างนี้เลย
อย่างนี้อ้าวอันนี้จะเป็นโดรนที่พังแล้ว ยังไม่ได้ซ่อมปะหรือยังไม่พัง
เอ๊ะเปลี่ยนเรื่องคุยซะด้วย
เอาก็รีวิวโต๊ะไง
อ่ะ อ่ะโอเค
รีวิวโต๊ะแล้ว อี พี ที่แล้วสั้นไป
อ่ะอันนี้โดนพังไปแล้วโอเค
แล้วโต๊ะคนอื่นไม่ไปรีวิวอ่ะ
ไปรีวิวมาหมดแล้วพี่ตะแปะอะไรอย่างเงี้ย
เอ้า ของทุกชิ้น
ฮะ
ทุกอย่างที่สำคัญบนโต๊ะอะไรรีวิวหมดแล้ว
ก็ก็ไม่ได้ทุกชิ้นขนาดนั้นอ่ะ
นี่ของใคร
ฮะ
ของใคร
ไม่รู้
กลายเป็นว่าโต๊ะผมก็กลายเป็นที่ฝากของไปแล้วเรียบร้อยไปไปต่อไหมใครใครต่อแต่ผมขอย้ำนะ
อืม ใครเดินผ่านเดินอะไรก็วางวางไว้ อ่า
พูดจริงนะแม่งเป็นคนที่สกปรกมาก จริงๆเข้าใจแหละว่าไม่ค่อยอยู่แบบไม่ค่อยมาอยู่สตูแบบไม่ค่อยใช้ชีวิตประจำวันอยู่นี่แต่ว่า
อ่า
คุณสกปรกอ่ะ
ก็ก็ก็เก็บให้หน่อยไม่ได้เหรอ
ใครจะเก็บโต๊ะใคร
ฮะ เอ้าก็บางวันผมไม่ว่างไงบางวันผมไม่ได้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนะมันไม่ด่านะตอนอยู่หน้ากล้องนะแต่ถ้าหลังกล้องมันก็โดดถีบผมไปแล้วไอ้ตัวเนี้ยไปเราไปที่ต่อดีกว่ามึงยึดไปโต๊ะไอ้เต้แล้วล่าสุดโอเค โอเคมาฝั่งนี้อันนี้เป็นโต๊ะพี่เมย์แต่เขาใกล้ไม่ได้เพราะว่าพี่เมย์ของเยอะมากอันนี้ก็เป็นน้องฟองอยู่พี่เมย์ไปถ่ายคลิปวิดีโออ่ะ
เปิดไฟเปิดไฟขอเปิดไฟหน่อยนะคุณ
เออเปิดไฟแป๊บนึงโต๊ะพี่เมย์ก็ยังคงธีมสีชมพูอยู่และนี่คือเป็นเขาเรียกเขาเรียกอะไร area ของเขา
อุ้ย
เป็น area ด่าเขา
สมมสม สมมไหมเนี่ย
อ่าเดินด่า
กินข้าวไม่เก็บเนี่ย
เฮ้ยพี่เมย์โดนด่าละไม่ใช่กูก็เดียวอ่ะเด็กไก่ไหว้ด้วย
สมม แต่ว่าแต่ว่าไม่มันยังมีคนอยู่โต๊ะอยู่
ไหน
นี่ไง
โอ้ย
อ้าวก็ยังมีคนเฝ้าอยู่
อ่ะได้วันไหนกูไม่อยู่เดี๋ยวกูไอ้ฟงไปนั่ง แล้วอย่าด่านะโอเคอันนี้เดี๋ยวพี่เบย์ก็มาเก็บแล้วแหละอันนี้ก็
อะไร
อันนี้เป็นโต๊ะใคร
โต๊ะผม
อ่ะเดี๋ยวค่อยมามาฝั่งนี้กันมาฝั่งนี้กันอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกทีมงานทั้งหมดของพี่อู๋มีกี่คนหนึ่ง
อ้าว อันนี้ต้องเบอร์ด้วยนะอันนี้เบอร์ด้วยนะ
อ่ะหนึ่งสองสามสี่อันนี้คือของพี่อู๋หมดเลยปะสี่คนเนี้ย
สี่แล้วก็จะมีตรงนี้ห้าหกข้างหลังอีก
อ่า แตกต่างกันไป
ห้าหกนี่ด้วย
อุ้ย
เจ็ด
เหรอ
แล้วผมอีกหนึ่ง
เจ็ดคนแปดคนอ่ะอันนี้ยังไม่รวมเลขาพี่อู๋อีกนะแบบฝ่ายเลขาพี่อู๋ตรงนู้นอ่ะ
โอ้ก็เก้าล้าน sub อ่ะคุณ
ก็ยังไม่รวมไง เออ
เก้าล้าน sub อ่ะครับมันก็ต้องยิ่งใหญ่หน่อย
แล้วทำไมกูพนักงานลดลงลดลง
คนครับ ผมขอกำลังใจหน่อยครับ
อันนี้คือของพี่อู๋และเดี๋ยวไปดูของพี่เมย์อันนี้คือตัดต่อพี่เมย์ตัวตึงเลยของเรา
ครับมาแล้วครับ
หัวต้มๆหลายคนรู้จักมาโอ
ฮะ
มาโอรีวิวโต๊ะหน่อยเดี๋ยวนะ บึงสาบานไหมว่าไม่ได้เก็บโต๊ะ
ไม่ได้เก็บโต๊ะสดๆเลย
เมื่อกี้เดินมาบอกรอบนึงแล้วว่าจะมารีวิวคือบอกว่าไม่ต้องเก็บอะไรทั้งนั้นนะเอาแบบเรียวๆแบบว่าให้เขาเห็นจริงๆเลยว่าเราอยู่กันยังไง
อ่ะ อันนี้ธรรมชาติธรรมชาติเลย
ไอ้แต่ผมผมผมไอ้นี่คนนะผมรับประกันว่าพี่เขาโต๊ะสะอาดอย่างนี้เนี่ยสองคนเนี้ยโต๊ะสะอาดเลยไม่
ใช่
อันนี้กูไม่ได้
เหมือนมึงหรอก
ไม่ไม่ไม่เหมือนของใครบางคนฝั่งนู้นนะ
ฮะใครอ่ะ
ไม่เหมือนของใครบางคนฝั่งนู้นไอ้ศูนย์สองมั้ง
ใครอ่ะ ไอ้ศูนย์สองใช่ไหมเออ
มั้งนะ เออ
ไปด่ามันทำไมไหม
ไอ้ที่ใส่หน้ากากถ่ายคลิปเนาะ
ใช่
อืม
น่าจะศูนย์สองแหละ
โอ้ยไอ้ตัวนั้นสกปรกไอ้ไปคุยกับมันไอ้ตัวนั้นไม่ค่อยเก็บโต๊ะ
ใช่โสโสโครกฝุ่นก็เยอะ
อืม อืม ไอ้สองเหรอ
มึงไง
อันนี้คือไม่ได้เก็บอันนี้สะอาดมากโอเค
เรียวๆ
อันนี้
ไม่ให้ให้เขาเล่นมุกหน่อย อยากอยากฟัง
อยากฟังมุกอะไรอ่ะ
อ๋ออย่าฟังมุกอ๋อเขาทำ TikTok
ด่า ก็เลยนะเดี๋ยวผมเล่นได้หมดเลยนะ
เขาทำเขาเขาทำ TikTok กับบักนี่เนี่ยเขาทำไม่บอกกับบักตุ้ยเออ
เอาตุ้ย
เฮ็ดงานยามนี้เป็นตาฮ้อนเนาะ
ห่อนยังไงมันมีแอร์
เขาจะแบกขึ้นแบงเสีย เออ
จับอะไรมาผมเล่นได้หมดนะให้ให้ผมตุ้ยเล่นไหม
ติดตามก็ได้ อ่ะ อ่ะจับคือจับอะไรขึ้นมาปุ๊บสามารถเอาเป็นมุกได้เลย
อ่าเดี๋ยวคัดก่อนจับอันนี้นะแรกอันแรกจับอันนี้นะ
อ่ะ อ๋อโอเคโอเคตัดตัดไปตรงนู้นนะโอเค
อันสองจับอันนี้นะ
อ่ะอย่างแรกเลยอ่ะอันนี้อ่ะ
โอ้โห
มีมุกไหมอันนี้
จับยากซะด้วย
ไม่เดี๋ยวไปก่อนที่มีมุกทำไมมีแปรงสีฟันกับยาสีฟันอยู่ในนี้
พร้อมนอน
พร้อมนอนเลย
เราเต็มที่กับงาน
อ๋อ อ่ะ
อ่ะโอ้โหจับยากซะด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
มีมุกไหมอันนี้
มีมีมี
อืม
แต่ก่อนผมไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้
แล้วทำไม
เพราะว่าใช้แล้วมันรู้สึกว่า เอาใหม่นะ เอามา แต่ก่อนผมไม่ได้ใช้ยี่ห้อนี้นะแต่ก่อนใช้อีกยี่ห้อหนึ่งแต่ก่อนใช้ปุ๊บแล้วผมแบบอาละวาดมีเรื่องกับคนในห้องน้ำตลอดเลย
อ่าฮะ อ่า ทำไมอ่ะ
ผมใช้ยี่ห้อดอกบัวข้าง
เขามีแต่ดอกบัวคู่
แฮมแฮมอ่าโอเค
ไอ้เรามาดูโต๊ะตรงนี้ดีกว่า มีอีกไหมอ่ะมีอีกไหม
ไม่มีแล้วหมดละ
อ่ะอย่างแว่นแว่นมีไหม
แว่นเหรอ
แว่น
ล่าสุดใช่ไหมไปซื้อแว่นที่ อะไรนะอะไรนะเออโอเค
เออวางไว้ก่อนก็ได้เออวางไว้โอเค
ส่งเร็วไปละ
โอเคอันนี้ก็เป็นโต๊ะอ่าตัดต่อพี่เมย์มาโออันนี้ก็เป็นโต๊ะตัดต่อหนูม่วงพี่นัทตรงนี้อันนี้ไม่มีอะไรสะอาดมากอันนี้โต๊ะต่อไปเป็นโต๊ะของตาต้าโต๊ะมันก็ค่อนข้างที่จะอ่ะถามก่อนรกไหมอย่างนี้เขาเรียกรกไหมหรือว่าแค่ของเยอะ
ก็ ก็ของจิตจิตวัตรประจำวันก็หูฟังอันนี้หูฟังอ๋อสายชาร์จอะไรเงี้ยกิจวัตรประจำวันสายชาร์จ
ไม่กูถามว่ารกไหม
ไม่ลบ
เนี่ยโต๊ะคนอื่นเนี่ยถ้าของเยอะๆเนี่ยบอกว่าของเยอะแต่โต๊ะกูคือเขาเรียกว่ารกทำไมวะกูเริ่มงอนแล้วเนี่ยกู
ไม่ พี่ฟังนะ เนี่ย อันนี้อย่างน้องเนี่ยน้องมันเพิ่งน้องมันเพิ่งกินข้าวเสร็จอะ
กูเพิ่งกินข้าวเมื่อกี้กล่องวางไว้เมื่อกี้
จะมันซกมก
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกัน
น้องมันไม่ซกมกมันมึงไง
เนี่ยถ้าเป็นผมนะทุกคนกูวางไว้อย่างเงี้ยมึงด่ากูแล้ว
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
ยังไม่หมดเหลือสองคำ ยังไม่หมด
เหลือสองคำแล้วทำไมมันไม่กินให้หมด
เอามันรีบอาจจะรีบไปถ่ายเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรลกอ่ะไหนพูดมาดิเนี่ย
ก็
อันนี้ก็อ่ะหมดแล้วก็
อ่ะมันหมดแล้วมันไม่ทิ้ง
ช่างมัน
เอาช่างมันนี่ มึงไม่ชอบกู
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
โต๊ะโต๊ะตาต้าก็จะอ่าเดี๋ยวนี้
แต่มันก็สะอาดกว่าพี่นะอันจริง
อ่ะก็สะอาดอยู่
เออยอมรับยอมรับใช่ไหม
ก็มันอยู่บ่อยๆก็มันเก็บไง
เออ
ก็เออ เออกูไม่สะอาด นั่นแหละก็เดี๋ยวนี้น้องมันก็เป็นอะไรนะเดี๋ยวนี้ก็เขาเรียกอะไรอะ stream ก็จะมีกล้องมีอะไรของเขาไปมีไฟ เอส เค มีไฟ มีไฟ stream มีกล้อง stream มีจอสามจอแล้วก็โต๊ะก็ไม่มีอะไรมากนะก็ส่วนมากก็จะเป็น อะไรอ่ะมีตังค์ไหมวะดูก่อนสิ ดูได้ไหมบัตรประชาชนดูได้ไหม
ดูดิดูดิเออกูอยากดูเลย จูจำได้ว่าชื่อกับนามสกุลมันเท่มาก
อะไรนะ เจดเจดอะไรอย่างนี้แหละเจดสมบูรณ์แน่เราชนเดี๋ยวดูหน้าตอน เด็กๆของเขานะครับโอ้โหโอ้โหเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยังไงวะ
ตอนหนุ่มๆกูก็หล่อเหมือนกันนี่หว่า
เนี่ย นะ โอเคประมาณนี้อันนี้เราก็เก็บไว้ปึ๊บปึ๊บนี่เดี๋ยวมันเข้ามาเห็นผมจับอย่างนี้มันกระโดดถีบผมนะไอ้ตัวเนี้ย อ่ะมันดุโอเคมีอะไรอีกไหม
มีนี่ไง
ฮะมาตรงนี้
ไอ้นี่ผมจะพูดให้นะไอ้ตัวเนี่ย
อ่ะ
ไอ้ไอ้ เจ เค
อ่ะฮะ
เจ เค ต่อต่อ เจ เค แล้วกันน่ะน้องน้องตัดต่อหมายฝึกงาน
อ่า อ่า
ประเด็นน่ะไอ้นี่ก็โตลงเหมือนกัน
เออยังไงอ่ะพูดละ
แต่งานมันเยอะมันยุ่งเข้าใจ
อ้าว งานกูก็เยอะทุกวันนี้
โอ้สภาพมาสตูมาเล่นแต่เกม
Round one. Fight! Tiger!
เป็นไงไอ้กูลืมคืนตังค์พี่แป๊ะนี่หว่าเดี๋ยวกูลองกลับบ้านจริงๆนะเนี่ยกูจะเล่นบูธตรงนู้นไงโอเคอันนี้ก็เป็นโต๊ะไอ้ เจ เค
อืม
ปกติที่เดินเข้ามาของมันจะเยอะกว่านี้เพราะว่ามันทำโน่นทำนี่เยอะมากโปรแกรมอะไรของมันเยอะมากก็จะมีจอคอมมีอะไรตอนนี้คือเขาเก็บเหมือนเอาของทุกอย่างอ่ะไปทำที่นู่นเพราะว่าเขามีโปรเจกต์ใหญ่ตอนนี้เขามีโปรเจกต์ใหญ่เขาก็เลยต้องย้ายของไปนู่นให้หมดอันนี้ก็จะมีตัดต่อของ เจ เค แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เจ เค อันนี้ของใครอ่ะ
เด็กฝึกครับ
เด็กฝึกเจเคเหรอ
เด็กฝึกงานเจ เค ใช่
เย็ดเก้เดี๋ยวนี้มีเด็กฝึกด้วยเหรออันนี้คือช่อง เจ เค ตัดอะไรบ้างของช่อง เจ เค หรือตัดคลิปเต็มเลยเหรอ
ตัดคลิปทั่วไปครับ
ฮะ
คลิปทั่วไป
คลิปเต็มคลิปต้องไปต่างกันไหมวะ
ไม่น้องน้องจะ cutting cutting เอาส่วนเสียออกแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้ว่า เจ เค วางวางให้น้องทำอะไรบ้าง
อ่าแล้วไม่ได้ไปกับเขาเหรอไอ้กับ เจ เค อ่ะ
ไม่ได้ไปครับ
อ๋อไปกับสองคนนั้นอย่างเดียว
ต้องตัดไงต้องตัดงานไงเข้าใจไหมล่ะ
อ่า ไอ้ เจ เค ก็ไม่ทิ้งงานนะ
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เออเหมือนไม่เหมือนมิสเตอร์แป๊ะไปไหนไม่รู้ตอนนี้ หายไปแล้วโอเคมาดูตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัดต่ออันนี้เขาเรียกว่า อ่าตัดต่อสาธารณะ <laughs> กูเห็นเดี๋ยวก็ตัดช่องนั้นเดี๋ยวก็ตัดช่องนี้บ้าง มีเจเต้ใช่ไหมมีใครบ้าง คือตัดให้เกือบทุกคนเลยนะ มีใครบ้างมีเต้ มีพี่มีปะพี่มีเคยไหม
พี่มีเคย
อ่ะพี่มี
พี่แป๊ะ
อ่ามีตัวแป๊ะ
หนูม่วง
อ่าหนุ่มม่วง
พี่อู
พี่อูด้วย โอ้โห
ตัดคนทุกช่องแล้ว
โต๊ะทุกช่องตัดต่อสาธารณะจริงๆคนนี้เขามากความฝีมือเอ้ยเขามากความฝีมือ
มาสามารถเฮ้ยอันนี้น่าสนใจโต๊ะนี้น่าสนใจสุดเลย
เขามากฝีมือ อ่ะยังไง
มีขนมแอบไปกินด้วย
เย็ดเก้
แต่ว่าอันนี้เป็นแค่เป็นแค่ตัวทดลองนะไม่มีอะไรเลย
อ่า ไอ้โต๊ะใคร
อันนี้โต๊ะภูมิแต่ว่าของกินเราเอามาไว้ตรงนี้เพราะว่าตัดต่อพี่ภูมิกับพี่ป๊อกมันเขาไม่อยู่
แล้วทำไมทำไมรู้สึกมันโล่งจังวะทำไม
เขาไม่อยู่ไง
เหมือนมันล้างไปแล้วอะ
เดี๋ยวเขากลับมาเดี๋ยวเขากลับมา
ฮะ ไม่ได้ออกใช่ไหม
ยังไม่ออก
ก็คือเดี๋ยวกลับมา
ได้เดี๋ยวกลับมา
มันโล่งเกินกูไม่รู้จะรีวิวอะไรเนี่ยเออดีไปผ่านไปเลย
มันไม่มีอะไร
มาโต๊ะ BOSS YELLOW ไหนดูสิ
โต๊ะนี้ก็ไม่มีอะไร
โต๊ะที่บอกว่าสะอาดนักสะอาดหนาเนี่ย
โอ้ก็จะเอ้า
เบิ้งอ่ะอ่ะไปเบิ้งเออ
มีอะไรอะมีอะไร ปกติก็จะมีแค่นี้
อ่ะ โต๊ะคุณมีอะไรบ้างอุ๊ย
ยา
อ่ะยา
พาราอันนี้กล่องจอผมไม่รู้ของใครใครเอามาวางแล้วก็มีแค่แป้นพิมพ์ปอดคิดว่าเหมือนเดิม
อือฮึ อืม
เหมือนคลิปที่แล้วเลย
โต๊ะไว้ทำงาน
โต๊ะของฝั่งนี้เขาสะอาดเพราะมันมีลิ้นชักพี่โอ๋เขาออกแบบให้มีลิ้นชักมา
อ่า อ๋อมันมีพื้นที่เก็บได้เยอะเขาก็เลยยัดลงไปในนี้
ใช่ แค่นี้ผมมีซอสครีมล้างหน้า
อ่ะ
หลอด
เออ
หมดแล้วโต๊ะผม
แค่นี้
กลับไปซะไปทำความสะอาดโต๊ะตัวเอง
เออเออกูก็กูก็ใส่แบบเออโต๊ะสุดท้ายให้มันแบบมีอะไรหน่อยแต่ว่าถ้าเรื่องมุกโต๊ะไอ้บอสอะเยอะแยะไปหมดนะ
มันไม่มีอะไรจริงๆนั่นไงพี่โอช่วยด้วย
กูยังใจอยู่เลยเมื่อกี้ ไอโอ้นี่คือ basic นะแต่ถ้าแบบหาที่แตกอะไอ้บอสเลยโต๊ะมันแบบเยอะแยะไปหมดอะ
เอาเป็นอันนี้ดีกว่าเป็นคำกรดีกว่า
ฮะคำกรเหรอ
คำกรเกี่ยวกับโต๊ะดีกว่า
แบบหยิบอะไรขึ้นมาปุ๊บ
เอาพี่ก่อนเลยงั้น
อ้าวชิบหายแล้วไง คำกรเหรอ
เออก่อน เอามึงเก่ง
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
เก่งภาษาไทยไม่ใช่เหรอ
เออเก่ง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 
เออ
เอายาไหมยาก่อนนะ
อ่ะ
ยายา
โต๊ะพี่มียา
อ่าโต๊ะพี่เมยา เดี๋ยวนะเอาใหม่ไอมาตรงนี้ใหม่นะ เริ่มจากยาเลยดีกว่าอ่ะ ยานี้เป็นยาของใครจ๊ะนี่อ้าว
เอามึงส่งโอ้โหคำพ้องไม่มีเลย
เอาเหรอเอาของใครจ้ามันก็ไปได้อีกนะ
ของใครจ้า
อ่า ก็นี่ไงล่ะอะไรเงี้ยเอาดิ
อ๋อก็นี่ไงล่ะยาแก้ปวดอื
อ่า
ม
โอ้โอ้โอ้
ไปไปไป อันนี้ส่วนโต๊ะพี่
เออ
ไม่มีอะไรมากหนา
อ่า มีแต่ยาแล้วก็
อืม
มีไอ้นี่ ไปไหมไปที่อื่นดีกว่ากูว่า
ไปที่อื่นดีกว่าจบคลิปได้ยังเนี่ย
โอเค ก็ประมาณนี้ก็คือ
หมดแล้วเหรอเอาหมดอีกแล้ว
ฮะยังไงเดี๋ยวพาไปดูไอ้ตรงนี้ด้วยโอเคก็ประมาณนี้ข้างในคือ ปูเอาเอาพี่ปูด้วยตรงพี่ปูเดี๋ยวไปรีวิวทีนึงตัวนี้ผมจะบอกก่อนว่าเป็นอาณาจักรเขาเรียกผลิตผลงานของบริษัท hi-end อ่ะก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูข้างนอกมีเยอะมากมายเพราะว่าพี่อู๋ มีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะมีไอ้นี่ด้วย คาราโอเกะ มีคาราโอเกะมีห้องปาร์ตี้มีห้องแบบว่าทำงานเพิ่มเติมอะไรนู่นนี่นั่นอนาคตเดี๋ยวพาไปรีวิวอีกทีหนึ่ง
ไปไปไปได้ละ
แต่ตอนนี้โอเค
ไปไปไป
โอเคมา ตอนนี้เราอยู่นี่เลยหน้าห้องการเงินและบัญชีเราไม่สามารถเข้าไปได้เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องบัญชีและการเงินอันนี้พี่ปุ๊ก็จะทำงานอยู่ในนี้แล้วก็มีพนักงานอีกสามคนโอเค ไม่น่ามีเลยมั้ง นะข้างบนก็จะเป็นห้องนอนของพนักงานอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้นก็อยู่ในคลิปอื่นไปแล้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นโกดังใหญ่ของเราและข้างหลังก็จะเป็นโกดังเก่าโอเคตอนนั้นเมื่อก่อนถ้าใครจำได้นะถ้าใครเป็น เอฟ ซี เก่าๆนะตรงนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรโรงไม้ ตรงนี้จะเป็นโรงไม้เก่าแล้วก็ ข้างหลังตรงนี้จะโล่งแล้วเขาก็ได้ต่อเติมมาเยอะแยะมากมายแล้วก็วงจรปิดเยอะมากตอนนี้โอเคใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับการ รีวิวโต๊ะทำงานแล้วก็รีวิวว่าแต่ละช่องมีพนักงานกี่คนบ้างใครที่ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แล้วก็ฝากไคโยเจลลี่ทั้งรสเก่าและรสใหม่และสินค้าอะไรใหม่ๆสามารถสั่งซื้อได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง LINK ไว้ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนฝากติดตามเพื่อนๆเราด้วยไป ไปแล้วกินยาก่อนกินข้าวมาไป